แต่นั่งนั้นยังมีแลตาเนีย อาณาจักรแล้วตั้งอยู่ติดติดติดสาน กำแพงวังยังแซ่ปิงราชสิงห์คัน มีสายผ่านสายครันเครื่องตองกันไปเครื่องบินบอมโจมพัดจักไว้ติ้นกองการบินกวดขันมองแล้วเวทวันไว้ในกงคามีนาวาระเวระเวยเอานอกไป เอวตัวริบรวดการทหารดาบรวบรวมเป็นแนวรัวมีอยู่ตัวเรื่องลือมีตั้งกองซื้อท่านเสนารักรักษาคอยเอกการโรงพยาบาลตรวจท้องของคนป่วย พวงยกบัตรมันตัดมาแล้วเอ้ย ยังประเทศมีอย่างแฟนความหวังยังไม่ไหวปืนย่อยให้ลงลุ่มกุมป่วยเอาไว้ช่วยแก้จากเอาไว้ตัดปืนกลตีในเกตเทศบาลก็ไว้เป็นสัมภานิในชานุจิต ช่วยงามก็ไว้กามถ้าต้นตึกของเท้านับหมื่นไม่อื่นคนมีรถยนต์รถแท็กซี่มีรถราง มีโรงงานนานาทำยาทุกโรงใต้ถูกไอ้โรงต้มมันมีไปพรมทั้งโรงสานโรงนำแกงโรงส้มสุราบานพระเจ้าจอมผู้เป็นมันคงบุรี <laughs> วันนี้เราได้รับข่าวจากองค์สมเด็จพระเจ้าแสงธรรมและพระนางเจ้าอำไพพันธ์ ที่พระองค์ให้ทหารวางเดินทางออกประกาศข่าว ว่าผู้หนึ่งคนใดมีความรู้ความสามารถเดินทางไปแก้ไขปัญหา และแสดงฝีมือต่อหน้าพระพักตร์ ให้พระองค์ได้เห็น และองค์สมเด็จพระเจ้าแสงธรรมและพระนางเจ้าอำไพพันธ์อำไพพันธ์จะมอบบัลลังก์ให้ครอง พระสองพระองค์ท่านไม่มีราชบุตรและราชธิดาที่จะสืบสันติวงศ์ <laughs> เออวันนี้โชคดีของเราแล้ว เราจะต้องเดินทางไปแก้ไขวันนี้ จะไม่ได้รอช้าไปก่อนละเว้ย <laughs> พอแต่งองค์แล้วมาลงมายังปลัง พอในช่องและโลดลงไปตั้งใจไหม แวกไว้ว่ารีปฏิสาย จับมัดชาปลาไร ใบหน้าไป ขึ้นมานั่งบนอาใจน้ำใจควังสิวะ เงาสู้รังเลยจอมคิดชนิดไหน หิวกายมังถ้าเดินสาเคยรีบจันเคยแวกในก็ใหญ่ก็แยก อภพรันดันทางมากลางพรงอสุรงเดินจากมันเดินโชกแท้แท้ไอ้คุณมันเดินแกวกไม่ก็ใหญ่แยกประงัดแกวกเข้มสัตตามันทำท่าเอาไว้จะคุกยองเกลียบให้มันเหยียบเดียดังพอตัดเลี้ยวเล่ลังให้มันมันนังให้เราปุกกำลังแยกกลับปากดังตับปุกไตตีคุกจับวัดกับปืนปัตตาปีจับติดวัดแต่แค่โชคสีสักที่ตัวรุงเลือดมันพุ่งให้ดังที่มันกัดกินให้เลือดติ้นตั้งอินทรีอสุรีกินเนื้อหมดไม่เนื้อโรยเสียงหนึ่งครับไอ้มันยับต้องเกลียวเกลียวเลือดมันเกลียวเลยโผล่มันเลยก้าวก่อย แท่นยิ้มเล่มเปล่มปรียินดีไม่น้อยพอวันคอยละเดินล้วนไปจวนเมืองทม <laughs> ลาก่อน